สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้เรา เจริญกันมาจนถึง อานาปานสติภาวนา ในหมวดธรรม วันนี้เราจะมาเจริญต่อกันใน4ข้อย่อยของในหมวดธรรมนะคะ ธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน แล้ว ก็ค่อยๆ เจริญกันไป โดยที่ จะจับองค์ใดองค์หนึ่งมาเป็นตัวเจริญภาวนาก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะเริ่มที่กายในกาย สำหรับแม่ชีแล้วได้พิจารณาดูแล้วว่า แม่ชีควรเริ่มต้นที่จิตในจิต เสร็จแล้วมันก็จะเจริญไปพร้อม ทั้งกายในกาย เวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรม แต่ยังไงก็ตาม หลักการของพระพุทธศาสนาหลักการศึกษาคือปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ปฏิเวทนั้นเป็นผล ที่อย่างเช่นว่าเราต้องการปริญญา ใบปริญญาตรีปริญญาตรี หรือความรู้ระดับปริญญาตรี เรา นั่นคือปฏิเวทใบปริญญาบัตรนั้นคือผลของการปฏิเวทของเรา แต่ เรา จะข้ามขั้นจากการปริยัติและปฏิบัติ ไม่ได้เลย แต่เมื่อใดก็ตามที่เราศรัทธา ในใบปริญญาใบนั้น เราก็ต้องคลำหาทาง ที่จะให้ได้มาซึ่งปริญญาใบนั้น นั่นคือทำอย่างไรล่ะที่จะเข้าไปศึกษา ในสถาบันที่จะประสิทธิ์ประสาทปริญญาใบนั้น แล้วเขาก็จะมี ชั่วโมงแลบคือชั่วโมงทำแลบคือชั่วโมงปฏิบัติฝึกปฏิบัติ ก็ต้องฝึก เมื่อวุฒิภาวะ หรือ จะเรียกว่าอะไรก็ได้ แก่กล้าพอสมควรแล้ว เขาก็ประสิทธิ์ประสาทปริญญาให้เรา ทีนี้ในการศึกษาธรรมก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องพร้อม เมื่อเรา ศรัทธา มั่นใจ ว่าเราเนี่ยเกิดมามีแต่ความทุกข์เราต้องการดับทุกข์ เราก็ต้องศึกษา แล้วนำมาปฏิบัติว่าทางนั้นจะทำให้เราพ้นทุกข์จริงหรือไม่ ตอนนี้ แม่ชี ถ้าคิดในการศึกษาทางโลกเนี่ยแม่ชีก็กำลังอยู่ในเกรด12ก็คือม.6 หรือมศ.5 ในสมัยแม่ชี หรือม.8 ในสมัยก่อนแม่ชีเล็กน้อย แล้ว พอพรรษาหน้าคือ เข้าพรรษาหน้า คือเข้าพรรษา12เนี่ย เมื่อหมดพรรษาแม่ชีก็จะจบเกรด12ก็คือจบม.6 ของน้องๆลูกหลานในปัจจุบันนี้แหละ แล้วก็ เดินเข้าสู่มหาวิทยาลัย ปี1ถึงปี4เนี่ยแม่ชีให้เป็นการ เจริญ สติเพื่อขจัด สังโยชน์ทั้ง3คือ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา และศีลปตปรามาส จบปี4คือได้ปริญญาตรีเนี่ย มันจะต้อง เทียบเท่ากับ หรือ จะต้องได้ปริญญามาสัก2ใบคือ โสดาบันและ สกิทาคา มีผล นี่เป็นการวางแผนการศึกษา ตาม curriculum แล้วพอต่ออีก2ปีก็คือจะต้องจบ อรหัตผล แล้วต่ออีก3ปีต้องจบ ปริญญาเอกด็อกเตอร์ทาง อีก2ปีนั่นจบอนาคามีผล อีก3ปี ให้เวลาอีก3ปีสำหรับการเรียนปริญญาเอก คือจบ อรหัตผล ลองดู นี่คือครูเก่าวางแผน คือ เมื่อแม่ชีจบการศึกษาทางบริหารการศึกษาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ต้องวางแผนการศึกษาของตนเองวางแผนบริหารการศึกษาของตนเอง แม้แต่เป็นการศึกษาทางธรรม นี่เพ้อเจ้อไปหน่อยนะแต่เป็นการเพ้อเจ้อที่ อยู่ภายใต้หลักการและเหตุผลและให้เวลาตัวเองเพราะเป็นคนขี้เกียจ ถ้าเป็นคนขยัน พระพุทธองค์บอกว่า กลางวันฉันใดกลางคืนฉันนั้นกลางคืนฉันใดกลางวันฉันนั้น คือให้ปฏิบัติเอาเป็นเอาตาย แต่ มันไม่ใช่จริตของเราเพราะจริตเรานี่เป็นคน ค่อนข้างจะไม่ค่อยมี สัมมาประธานสี่สัมมาวายามะ เท่าไหร่นักไม่ค่อยมีความเพียรชอบ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะแต่ว่าตอนนี้ความเพียรในการทำความดีความเพียรในการ ละความชั่วเนี่ย มันเห็นเป็นรูปเป็นผลแล้วค่ะเป็นรูปธรรม คือใครจะมา ให้คะแนนเรา วิตกวิจารณ์กับตัวเรา เขาไปไม่ถึงเราหรอก เราเองนั่นแหละที่ต้องวิตกวิจารณ์ในตัวเองให้คะแนนตัวเองว่าไปถึงไหนแล้ว วันนี้เราต่อกันในเรื่องของ ธรรมานุธรรมปฏิปตินะคะ คือเราจะเจริญสติในฐานธรรม 4. วิธีเจริญสติที่ฐานธรรม บำเพ็ญธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐานในชีวิตประจำวัน ก่อนศึกษาเรื่องนี้ให้ท่านทบทวนเรื่องการพิจารณาธรรมในขั้นตอนที่1ซะก่อน เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการศึกษา การเจริญสติที่ฐานธรรมมีแนวปฏิบัติ2แบบดังนี้ แบบที่1มีสติพิจารณาธรรมเป็นประจำในชีวิตประจำวัน การพิจารณาธรรม ประกอบด้วยศึกษาธรรมเพิ่มเติม ทบทวนธรรม และพิจารณาแก้ปัญหาต่างๆด้วยธรรมในชีวิตประจำวัน ถ้าไม่พิจารณาธรรมเป็นประจำจะทำให้ข้อมูลต่างๆรวมทั้งความรู้ความสามารถในทางธรรมในความจำก็จะลดลง เพราะธรรมชาติของสมองเป็นเช่นนั้นเอง ข้อมูลทางธรรมในความจำเป็น คือข้อมูลเนี่ย ที่เราจำไว้เนี่ย มันเป็นไตรลักษณ์ คือมันไม่เที่ยง มันอยู่กับเราได้ไม่นานหรอก มันทนอยู่กับเราไม่ได้ แล้วมันก็ต้องหลุดออกไปจากเรา แล้วเราก็ควบคุมมันไว้ไม่ได้ตลอดไป นั่นคือกฎแห่งไตรลักษณ์ การพิจารณาธรรมเช่นนี้คือส่วนหนึ่งของการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน แบบที่สอง มีสติในการพิจารณาธรรม เพื่อดับความทุกข์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก การจะดับความทุกข์ที่เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นด้วยความคิดที่เป็นกิเลสนั้น ต้องใช้ความรู้ ที่ได้จากการพิจารณากาย เวทนา จิตธรรม ว่าเป็นไตรลักษณ์ ตามที่เราเคยฝึกมาในขั้นตอนที่หนึ่ง ลองไป เปิดทบทวนกันดูนะคะ แม่ชีพยายามที่จะแบ่งแยกเป็นขั้นเป็นตอน แล้วในปกของแม่ชีก็พยายามจะเขียนหัวข้อต่างๆไว้ เพื่อสะดวกแก่การค้นคว้า แล้วต่อไปก็จะย้อนไปเขียนหัวข้อทำไว้ในปกYouTube เรื่องต่างๆที่น่าสนใจ เพื่อ เพื่อนจะได้ตามติดตามอ่านกันญาติธรรมจะได้ติดตามอ่านกันใน ฟังกันนะคะไม่ใช่อ่านกัน ในช่วงตอนที่สนใจ ที่จับจ้องจะไปเช่นบางคนจับจ้องจะไปสกิทาคามิผลบางคนอย่างแม่ชีนี่จับจ้องจะไปอนาคามิผล ก็ ต้องทบทวนหมั่นทบทวนนะคะ ในทางปฏิบัติเมื่อมีความคิดที่เป็นกิเลสเกิดขึ้นท่านสามารถดับความคิดดังกล่าวได้ภายในวินาทีที่ท่านเจริญสมาธิหรือสติแล้วมีความตั้งมั่น บางครั้งมีความทุกข์ที่รุนแรงหรือมีความทุกข์หลายเรื่องเกิดขึ้นพร้อมๆกันขณะเดียวกัน ข้อมูลด้านสติปัญญาทางธรรมในความจำของผู้นั้นยังมีไม่เพียงพอ จึงไม่สามารถดับความคิดดังกล่าวได้ จำเป็นต้องพิจารณาธรรมตามขั้นตอนที่1เพิ่มเติม ต้องใช้จินตามยปัญญา เพื่อตอกย้ำความเป็นไตรลักษณ์ในจิตใจ พร้อมกับลงมือปฏิบัติธรรมตามที่ได้พิจารณาแก้ปัญหาอย่างจริงจัง คือภาวนามยปัญญา ด้วยการเจริญสติสลับกับการเจริญสมาธิในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่องมากขึ้น ก็จะสามารถดับความคิดที่เป็นกิเลสและดับความทุกข์ที่รุนแรงได้ วิธีแก้ปัญหาความทุกข์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในชีวิตประจำวันทำได้โดยการฝึกมีสติอยู่ที่ฐานหลักของสติ และฝึกแบ่งสติ จากฐานหลักของสติไปใช้ในการพิจารณาธรรมว่า สิ่งที่กำลังมีความยึดมั่นถือมั่นจนเป็นทุกข์นั้น ที่แท้จริงเป็นไตรลักษณ์ และตักเตือนตนเองซ้ำแล้วซ้ำอีกว่า ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นด้วยความคิดที่เป็นกิเลสอีกเลย เพราะทำให้เกิดความทุกข์ เพื่อโน้มน้าวจิตใจให้เกิดการปล่อยวาง คือการเลิกคิดด้วยกิเลส ขั้นตอนในการฝึกมี4ข้อย่อยดังต่อไปนี้นะคะ 4.1 ศึกษาสำเนียกกำหนดว่าจากพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยง หายใจออก ศึกษาสำเนียกกำหนดว่า จากพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยง หายใจเข้า ให้ฝึกมีสติอยู่ที่ฐานหลักของสติ และแบ่งสติจากฐานหลักของสติ ไปใช้ในการมีสติพิจารณาว่าร่างกายและจิตใจของท่านเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นไตรลักษณ์จริงๆ โดยใช้ความรู้จากการพิจารณาธรรมในสติปัฏฐาน4มาใช้ประกอบการพิจารณาโดยตลอด เพื่อจะได้ลดความคิดที่เป็นกิเลสหรือคลายความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของ สาเหตุของความทุกข์ ให้หมดสิ้นไป การพิจารณาให้รู้เห็นความเป็นไตรลักษณ์ของตนเองซ้ำและซ้ำอีก จะทำให้ท่านได้ทบทวนข้อมูลความเป็นไตรลักษณ์ของชีวิตมากขึ้น ทำให้เกิดการโน้มน้าวจิตใจไม่ให้คิดด้วยกิเลส พร้อมที่จะเร่งรัดตนเองให้ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังและต่อเนื่องมากขึ้น 4.2 ศึกษาสำเนียกกำหนดว่าจักพิจารณาเห็นความคลายออกได้ หายใจออก ศึกษาสำเนียกกำหนดว่าจักพิจารณาความคลายออกได้ หายใจเข้า ให้มีสติอยู่ที่ฐานหลักของสติ และแบ่งสติจากฐานหลักของสติ ไปใช้ในการพิจารณาสติเรื่องที่ทำให้เกิดความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อให้รู้แจ้งชัดตามความเป็นจริง ในสาเหตุของความทุกข์ ซึ่งจะพบว่ามีสาเหตุจากความคิดที่เป็นกิเลสของตนเอง หรือมีความยึดมั่นถือมั่น ความคิดที่เป็นกิเลสนี้เองจะทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นจนกลายเป็นความทุกข์ จึงไม่สมควรเลย ที่จะคิดด้วยกิเลสแม้แต่นิดเดียว เมื่อตอกย้ำความจริงซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็จะทำให้เกิดการโน้มน้าวจิตใจไม่ให้คิดด้วยกิเลสได้มากขึ้น การยอมรับในความเป็นไตรลักษณ์ของตนเอง รวมทั้งสามารถลดหรือดับความคิดที่เป็นกิเลสได้มากขึ้น จะเป็นผลให้มีการคลายออกจากความยึดมั่นถือมั่นได้ ก็คือพิจารณาความไม่เที่ยง แล้วก็พิจารณาความจางคลาย การรู้เห็นความคลายออกได้บ้างแล้ว จากกิเลสหรือความยึดมั่นถือมั่นจะเป็นเครื่องบ่งชี้ว่า ท่านเริ่มพิจารณาอย่างถูกทางแล้ว การคลายออกได้บ้าง หมายถึงการที่ยังมีความคิดที่เป็นกิเลสอยู่ แต่น้อยลง จึงต้องพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อให้เกิดปัญญาทางธรรมมากขึ้น พร้อมทั้งเร่งรัดตนเองให้ปฏิบัติธรรม เพื่อให้เกิดการใช้ปัญญาทางธรรมอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ข้อนี้ค่อนข้างยากหน่อยคือการเร่งรัดตัวเองเนี่ย เมื่อไหร่แม่ชีจะขยันสักทีก็ไม่รู้อ่ะ เป็นเรื่องน่าเศร้ามากเลย คาดเชือก แบบโนบิตะ แล้วค้นหาในกระเป๋า ของโดเรมอนว่ามีอะไรที่จะทำให้ขยันได้มากขึ้นอีก ลองดู 4.3 ศึกษาสำเนียกกำหนดว่าจะพิจารณาเห็นความดับไป หายใจออก ศึกษาสำเนียกกำหนดว่าจะพิจารณาให้เห็นความดับไป หายใจเข้า นะคะ คือ การดับไป คือพอจางคลายแล้วก็ค่อยๆดับไป มันก็เป็นหลักของอนิจจังทุกขังอนัตตานะคะ ให้แบ่งสติจากฐานหลักของสติไปใช้ในการมีสติพิจารณาเรื่องที่เป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์ ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อให้รู้เห็นแจ้งชัดตามความเป็นจริงอย่างลึกซึ้งและจริงใจในความเป็นไตรลักษณ์ พร้อมทั้งตอกย้ำความจริงที่ได้พิจารณาไปแล้วว่า ตัวท่านเอง คนอื่นและสิ่งต่างๆล้วนตกอยู่ภายใต้กฎพระไตรลักษณ์ด้วยกันทั้งสิ้น เพื่อโน้มน้าวให้ดับความคิดที่เป็นกิเลสให้หมดสิ้น จะได้ไม่มีความทุกข์อีกต่อไป พร้อมทั้งเร่งรัดตนเองให้ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังและต่อเนื่องมากขึ้น จนความคิดที่เป็นกิเลสหรือความยึดมั่นถือมั่นหมดไปโดยไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลยนี่ก็คือ นิพพาน คือความดับเย็น ความดับเย็นความเร่าร้อน เป็นสัพปาทิเสสนิพพาน คือนิพพานที่ยังมีลมหายใจอยู่ การดับของความคิดที่เป็นกิเลสในเรื่องใดก็คือการดับสังขารในปฏิจจสมุปบาทของเรื่องนั้นๆ 4.4 ศึกษาสำเนียกกำหนดว่าจักพิจารณาเห็นความสลัดเสียได้ หายใจออก ศึกษาสำเนียกกำหนดว่าจักพิจารณาเห็นความสลัดเสียได้ หายใจเข้า คือ ปฏินิสักโคค่ะ สลัดซะ ให้แบ่งสติจากฐานหลักของสติไปใช้ในการมีสติพิจารณาเรื่องที่เป็นสาเหตุของความทุกข์ซ้ำและซ้ำอีก จนมีข้อมูลทางด้านสติและข้อมูล ทางด้านไตรลักษณ์ในความจำเพียงพอและใช้ข้อมูลดังกล่าวในการสลัดเสียได้ซึ่งความคิดที่เป็นกิเลสที่เกิดขึ้นให้หมดไป โดยไม่หวนกลับมาคิดด้วยกิเลสอย่างต่อเนื่อง คือญาติธรรม ทุกๆคนเลยที่ฟังแล้วก็บอกว่ามันยากนะคะ แล้วตัวแม่ชีเองก็ยอมรับค่ะ คือมันยากขนาดที่ว่ามองไม่เห็นเลยมืดตึ๊บเลยมืดมนอนธการในหนทางมืดสนิทเลย แต่ ด้วยความที่ ฮึดสู้ ก้าวเดินขั้นแรก จะไม่มีก้าวต่อๆไปเลยถ้าไม่มีก้าวแรก แม่ชีกำลังก้าวต่อๆไปอยู่ใน มรรคนั้นแล้วค่ะ ในมหาสติปัฏฐานสี่ซึ่งพระพุทธองค์บอกเป็นมรรค องค์เดียวเท่านั้นที่ทำให้หลุดพ้นได้ เพราะฉะนั้นมหาสติปัฏฐานสี่ก็คือเชือกทั้ง8เส้นที่ควั่นเกลียวเข้าด้วยกันเป็นเอกายนะนมัคโควิสุทธิโย วิสุทธิโยวิสุทธิยานะคะ จับให้มั่นแล้วก้าวไปตามเชือก เส้นใดเส้นหนึ่งใน8เชือกนั้น เพราะเขาควั่นเกลียวกัน ในที่สุดเราก็จะไปถึง พระนิพพานคือความดับเย็นของความทุกข์ ทั้งหลายทั้งปวง ไปด้วยกันค่ะ แต่ไม่ใช่ไปด้วยกันหรอกต่างคนต่างไป จับเชือกเส้นใดเส้นหนึ่งไว้ให้มั่นคงแล้วเดินก้าวไป ควรฝึกสังเกตความคิดที่เป็นกิเลสว่าถ้าพบว่า ยังมีความคิดที่เป็นกิเลสเหลืออยู่ก็ให้ท่านเพียรพยายามที่จะเพิ่มพูนข้อมูลทางด้านสติ ปัญญาทางธรรม นั่นคือพยายามเพียรให้เกิดวิชาในความจำให้มากขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อดับกิเลสในความคิดที่เป็นกิเลสเรื่องนั้นๆให้หมดไป พร้อมทั้งเร่งรัดตนเองให้มีความเพียรในการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังและต่อเนื่องมากขึ้น เร่งรัดตนเอง นี่แม่ชีเตือนตนเองอะค่ะ ควรตักเตือนตนเองเสมอว่าธรรม เมื่ออยู่ในความจำก็เป็นไตรลักษณ์เช่นกัน จึงควรฝึกพิจารณาธรรมเป็นประจำจนเป็นนิสัยเพื่อให้ข้อมูลทางธรรมยังคงมีอยู่ในความทรงจำหรือมีมากขึ้น หรือลดน้อยลงที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีมากขึ้นซึ่งธรรมะที่เป็นกุศลธรรม และลดน้อยลงซึ่งธรรมะที่เป็นอกุศลธรรมนะคะ หากพบกับปัญหาที่รุนแรงหรือปัญหาหลายด้านพร้อมๆกัน จนไม่สามารถควบคุมความคิดและความทุกข์ไว้ได้ ให้พิจารณาเห็นความเป็นไตรลักษณ์ ของตนเองซ้ำแล้วซ้ำอีก พร้อมทั้งเร่งความเพียรในการเจริญสติและสมาธิให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะสามารถระงับความคิดที่เป็นกิเลสได้ สรุป พยายามฝึกมีสติอยู่ที่ฐานหลักของสติไว้เสมอ เพื่อไม่ให้คิดฟุ้งซ่าน พร้อมทั้งแบ่งสติมาใช้ในการศึกษาธรรม ทบทวนธรรม แก้ปัญหาโดยธรรม เป็นประจำในชีวิตประจำวัน เพื่อคงไว้หรือเพิ่มพูนทางด้านสติปัญญาทางธรรมในความจำให้มากขึ้น และใช้ข้อมูลดังกล่าวในการควบคุมความคิด ไม่ให้คิดด้วยกิเลสอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ควรฝึกเช่นนี้เป็นประจำจนเป็นอัตโนมัติหรือเป็นนิสัยนั่นเอง สำหรับวันนี้เราก็คุยกัน ในเรื่องของธรรมในธรรม ด้วยอานาปานสติ จบลง แล้ว วันต่อไปเราก็จะสรุปการปฏิบัติธรรมในรูปแบบของสติปัฏฐานสี่อย่างรวบยอด แล้วเราก็จะ คุยกันต่อไปต่อไปเรื่อยๆในเรื่องของอริยบุคคล ที่เราก็เคยคุยกันใน ภูมิวิลาสินีมาครั้งหนึ่งแล้ว คืออันเนี้ยแม่ชีก็พยายามที่จะหาข้อมูลอ้างอิง มา ธรรมวิจยะ ธรรมวิจยะคือวิจัยธรรม แล้วเพื่อที่จะเสนอแนะให้ญาติธรรมเนี่ยเลือก ธรรมะข้อใดข้อหนึ่ง ยึดไว้ถือไว้จับไว้และเดินตาม ธรรมะ เส้นนั้นๆไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม สำหรับแม่ชี จับปั๊บที่ อวิหิงสาวิตก มันกระจายออกไปเลยว่าอ๋อ กฎแห่งกรรมจะได้ไม่มา สร้างวิบากให้กับเราอีก ด้วยการ ไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยคำพูด ไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยการกระทำ ไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยการทำมาหากิน ด้วยการละชั่วทำดีจนเป็นปกตินิสัย ด้วยการเจริญสติและสมาธิ เพื่อให้ทำความชั่วน้อยลงและทำความดีมากขึ้น เพื่อให้จิตใจแข็งแกร่งไม่ให้ความชั่วเข้ามาเบียดบัง และเพื่อให้มองเห็น พระนิพพานในที่สุด สำหรับวันนี้คุยกันเรื่องธรรมะไว้เพียงแค่นี้ก่อน แล้วเราก็จะค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไปข้อธรรมที่นำมาอ้างอิงก็จะค่อยๆพิจารณานำเอาตามเหตุตามปัจจัยที่ทำให้แม่ชีเนี่ยได้มองเห็นในเรื่องของกฎแห่งกรรม ได้มองเห็นในเรื่องของการไม่เบียดเบียน ได้มองเห็นในเรื่องของการตัดวิบาก แล้วในที่สุดก็จะทำไม่สร้างแดนเกิดคือภวะหรือภพ เพื่อจะไม่มีการเกิดอีกต่อไปสำหรับวันนี้คุยกันเรื่องธรรมะ ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบุญกุศลใดๆที่แม่ชีได้เจริญภาวนามา ได้น้อมนำส่งผลสิ่งที่แม่ชีมองเห็นสิ่งใด ก็ขอให้ญาติธรรมได้มองเห็นสิ่งนั้นด้วย สิ่งที่แม่ชีปฏิบัติแล้วได้ผล ก็ขอให้ญาติโยม ศึกษาธรรมวิจยะแล้วปฏิบัติตามที่ได้พบได้เห็นและได้ผลตามนั้นด้วย สาธุ